Handsome all the time เด็กชายโตจะหล่อที่สุดในกลุ่มใช่ครับผมจะหล่อที่สุดในกลุ่มนะครับถึงว่าหาไม่เจอสักที <laughs> สวัสดีครับพี่โอเลดี้ สวัสดีนะครับ แต่พี่เบนซ์พี่นิกสูงใช่ครับพี่เบนซ์กับพี่นิกสูงกว่าผมนะ ผมก็บอกอยู่ว่าผมตัวเล็กๆน้อยๆยิ้มน่ารักน่ารักครับ เขาหายไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะ <laughs> เขาหายไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ มาแล้ว รังอยู่ในนี้แน่เลย แหงเห็นประจำแล้วเห็นเข้าตลอดเลยเนี่ย แล้วแก้มป่องนี้เพราะอะไรนะ แก้มป่องเหรอแก้มป่อง ผมไม่นี่ครับ ทำแก้มป่องเอง ดีกว่าโดนสวบในขอนไม้ ผมว่า พรุ่งนี้หนาวไหมพรุ่งนี้น่าจะเมื่อวานนะครับหนาว พรุ่งนี้น่าจะเมื่อวานนะหนาวเสื้อ 6XL เหรอ ผมใส่เสื้อไซส์ M ครับผมตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ผมตัวเล็กตัวน้อยนะ แบบว่า มาถึงก็รู้เลยว่าเอ้ยคนนี้โตดีกว่า ตัวเล็กสุดนะครับตัวเล็ก ตัวเล็กตัวน้อยขาวๆหล่อๆเงี้ยครับใช่ครับเด็กใส่เสื้อไซส์อะไรเด็กเนี่ยใส่ 8XL ครับ 8XXL ใส่ได้แค่หัวตัวเล็กจริงนะครับตัวเล็ก ที่กางเกงมันน่าจะเป็นที่อบอะว่าเปิ้ลมันอบไงมันเลยหด กางเกงมันหดเยอะมากเลย ทุกตัวเลยเนี่ยเสื้อผ้ามันงงมากเลย ก็ใส่อยู่ทุกวันนะไม่อยู่น่าจะซักบ่อยด้วยแหละอาทิตย์ละครั้งไง ก็เลยแบบว่า มันหดอะ พูดไปทั่ว พัดลม ลมพัดปิวไหม ปิวครับบอกว่าผมตัวเล็กผมหนักแค่43เองครับ ผมหนัก43 42 43เองตัวเล็กนิดเดียวครับตัวเล็กหล่อๆยิ้มหวานๆเนี่ยครับ ผมปิวใช่ผมปิว โมมากค่ะ กำลังหมูเด้งยังหดเลยใช่กระดังกำลังหมูเด้งยังหดเลยครับพี่เจาะ กัปตันบอกบวมน้ำตาล ไม่ก็ บอกอ้วนทีเดียวเอง จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเด้ง หมายถึงพุงใช่ไหม43 คูณ 2โอ้โห43 คูณ 2เฮ้ยแต่กระถิกอยู่ในเนี้ยแน่เลย น่าจะมีรังอยู่ครับรังกระถิกลูกกระถิก เดี๋ยวเลี้ยงกันหมดเลยทั้งกระถิกทั้งฮิปโปเลี้ยงคู่กันไป โตไปด้วยกัน ลมหายใจเด้งเหม็นครับพี่มิ้นเด้งไม่อยากแปรงฟันกินอึแม่ เด้งรู้เรื่องมากนะเห็นในกล้องพุงโต ฟันกระถิกเพื่อนเด้งไม่ออกไปเล่นกับเด้งเลย ต้องเช้าเช้าต้องวางกล้วยไว้ให้แล้วอย่างเงี้ย วางกล้วยไว้ปากป่องแล้วเราก็เอาลูกเขามาเลี้ยงครับ ตอนนี้อยากเห็นอะไรอยากเลี้ยงให้หมดเลยครับตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้อะหมึกสายก็อยากเลี้ยงอะ แต่ให้อาหารไงไม่รู้ ไปเลยจูน่าบอกไม่เล่นกับมึงก็ได้วะ จูน่าหันตูดมาให้ จะมีอะไรนะก็ไม่รู้นะดูจูน่า จูน่าเขากินอะไรอะ จูน่าเขาเคี้ยวอะไรอะ ต้องไปตอนไหนถึงจะได้เห็นฮิปโปมีควัน ต้องมาตอนอากาศร้อนๆ พอเด้งโดนพ่อจะกัดตูดเจ็บไหม ไม่เด้งเขามาสะกิดครับเขาไม่ได้กัดเขามาสะกิดแบบเงียบเบาๆไม่โดนเขี้ยวครับริมฝีปากโดนก่อนแล้วก็สะดุ้งก่อน แม่จะปล่อยของเหรอ นี่แม่เดินตามไปแล้วแม่เดินตามเด้งไปแล้ว